ค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวครูยาจะพาเด็กๆไปทดลองการทำหนอนน้อยกระดุกกระดิกกันค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ ค่ะอุปกรณ์ในการทดลองประกอบไปด้วย 1. กระดาษทิชชู่ค่ะ 2. อะไรเอ่ยสีเมจิค่ะสีอะไรก็ได้หลายๆสีเลยนะคะ ช้อนค่ะ ตะเกียบค่ะใช้แค่ด้ามเดียวพอนะคะ แล้วก็จานค่ะ มาถึงก็กาวลาเท็กซ์ค่ะ แล้วก็สุดท้ายเป็นน้ำเปล่าค่ะ เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะใช้กระดาษทิชชู่นะคะซึ่งปกติเขาจะเป็นแผ่นเดียวกันอย่างนี้นะคะ เราก็แยกออกมาจากกันนะคะ ใช้เพียงแผ่นเดียว แบบนี้นะคะ แล้วต่อจากนั้นนะคะก็จะใช้ ปากกาเมจิกเนี่ยค่ะ วาดเขียนลงไปเดี๋ยวครูยาทำให้ดูนะคะ ค่ะเด็กๆค่อยๆวาดเป็นเส้นๆตามนี้เลยนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะเอาตะเกียบมานะคะแล้วเราก็ม้วนกระดาษทิชชู่นะคะตามรอยตะเกียบไปเลยนะคะ ม้วนไปให้สุดเลย ค่ะเมื่อม้วนมาถึงจนสุดแล้วนะคะเราก็ใช้กาวทาได้เลยนะคะแต้มแต้มไปนะ ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะเด็กๆกดๆให้แน่นๆนะคะเสร็จแล้วเราก็ทำไมคะลูดเข้ามาค่ะลูดค่อยๆลูดเข้ามา เข้ามา อย่างนี้เลยค่อยๆเข้ามาแบบนี้นะคะ เริ่มเหมือนตัวหนอนแล้วนะ เห็นไหมคะ แล้วเด็กๆก็ค่อยๆลูดออกมา แล้วค่อยๆหน่อยนะคะ ชุบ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  นี่ ปิ้ง กลายเป็นตัวหนอนแล้วค่ะครูยาได้1ตัวแล้วเดี๋ยวครูยาจะทำหลายๆสีเลยเดี๋ยวเด็กๆลองทำดูนะคะ เด็กๆคะตอนนี้ครูยามีตัวหนอนเพิ่มขึ้นแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูสิคะว่าคุณครูมีหนอนกี่ตัว1 2 3 4มี4ตัวค่ะแล้วแถมมีตามาด้วยเหมือนหนอนมากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยดีกว่าค่ะว่าถ้าตัวหนอนของเราเนี่ย โดนน้ำหยดลงไป จะมีอะไรเกิดขึ้นจะเกิดอะไรขึ้น ดูนะคะ จื้อ ดูตัวสีชมพู เป็นไงคะ เหมือนมีชีวิตเลยใช่ไหมคะอ่ะตัวสีเหลือง โอ้ โอ้ยตัวสีฟ้าสวยเลย และตัวสีเขียว ตัวสีเขียวโดนไปหน่อยนี่ เป็นไงบ้างคะ ตัวหนอนของเด็กๆจะเป็นเหมือนของครูยาไหมนะ เดี๋ยวเด็กๆทดลองดูนะคะ และอย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะ เราสามารถสรุปผลการทดลองได้ดังนี้นะคะ การที่หนอนน้อยกระดุกกระดิกไปมาได้นั้น เกิดจากการที่เด็กๆนะคะ ได้ทำการดันกระดาษทิชชู่ให้แน่น และเมื่อเด็กๆนะคะนำน้ำมาหยดใส่กระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่ก็เกิดการขยายตัวออกมาและมีความยาวมากขึ้น ส่วนสีเมจิกนะคะ เมื่อโดนน้ำนะคะ ก็เกิดการกระจายตัวแตกตัวออกมาค่ะ